สาเหตุโรคกระดูกคอ ปวดคอปวดบ่า ปวดไหล่มึนงง บ้านหมุน มือชา อาการปวดคอปวดบ่ามึนงง บ้านหมุนและก็มือชานั้นอาจจะมาจากกระดูกคอเคลื่อน เสื่อม ทับเส้นประสาทคอของเรานั้นซึ่งประกอบไปด้วยกระดูกคอทั้งหมด 7 ข้อ หรือที่เรียกกันว่ากระดูก C1 ถึง C7 ระหว่างกระดูกแต่ละข้อนั้นจะมีแผ่นกระดูกอ่อนหรือที่เรียกกันว่าหมอนรองกระดูกคั่นกลาง ซึ่งจะทำหน้าที่ป้องกันการเสียดสี และเป็นเสมือนโช๊คอัพเพื่อดูดซับและกระจายแรงอัด ส่วนกระดูกที่เราคลำได้เป็นตุ่มๆที่อยู่ด้านหลังของคอนั้นน่ะ เป็นกระดูกที่ยื่นออกจากส่วนหลังของกระดูกคอ ตรงกลางของกระดูกนี้มีลักษณะเป็นรูให้ประสาทไขสันหลังและหลอดเลือดสอดผ่าน ระหว่างรอยต่อของกระดูกคอแต่ละข้อจะมีช่องว่างให้รากประสาทงอกออกมา เพื่อนำคำสั่งจากสมองไปยังกล้ามเนื้อที่ไหล่ แขนและมือ และรับความรู้สึกส่วนต่างๆกลับไปยังสมอง กระดูกคอนั้นมีขนาดเล็กแต่ต้องแบกรับน้ำหนักของศีรษะที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา จึงเกิดความบอบช้ำบาดเจ็บได้ง่ายและเสื่อมได้เร็วกว่า ส่งผลกระทบต่อเส้นประสาท หลอดเลือดและไขสันหลังที่อยู่บริเวณเดียวกัน ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ปวดต้นคอ ไหล่และสะบัก ปวดร้าวและชาที่แขนและมือ พร้อมทั้งอาการอื่นๆที่สลับซับซ้อน จนบางครั้งนึกไม่ถึงว่าการเจ็บปวดทรมานนี้มาจากกระดูกคอของเรานี่เอง สาเหตุของโรคกระดูกคอที่พบบ่อย เช่น ภาวะกระดูกคอเสื่อม กระดูกคอที่เสื่อมลงตามวัยนั้นอาจจะไปกดทับเส้นประสาท หลอดเลือดหรือไขสันหลังที่อยู่บริเวณเดียวกัน ซึ่งพบได้บ่อยในผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป อีกสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากอิริยาบถหรือท่าที่ผิดสุขลักษณะ เช่น การหนุนหมอนสูงเกินไป การทำงานในท่าเดียวนานๆ นั่งเขียนหนังสือ นั่งดูเอกสาร นั่งทำงานหน้าจอ คอมพิวเตอร์ นั่งดูทีวี เป็นต้น คอเคล็ดหรือย่อเกิดจากคอมีการเคลื่อนไหวเร็วเกินไปหรือรุนแรงเกินไป เช่น การก้มเพื่อมองหาของใต้โต๊ะ การเอี้ยวตัวเพื่อหยิบของข้างหลัง การหกล้ม การเล่นกีฬาหรือโยคะ การนวดหรือการดัดตัว เป็นต้น ทำให้เส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อคอถูกยืดมาก หรือมีการฉีกขาดจนเกิดอาการปวดคอ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ หรือข้ออักเสบ ข้ออักเสบเรื้อรังบางชนิดอาจทำให้กระดูกคออักเสบไปด้วย เช่น ข้ออักเสบรูมาตอยด์ อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากอาการอักเสบของร่างกาย เช่น ข้ออักเสบ หูอักเสบ อาจทำให้เป็นโรคกระดูกคอ หรือกระตุ้นให้มีอาการที่หนักมากขึ้น อีกสาเหตุหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือ ความเครียดทางจิตใจซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อคอตึงตัวเป็นประจำจนส่งผลกระทบต่อกระดูกคอได้ ทีนี้มาพูดถึงโรคกระดูกคอมันมีกี่ชนิดบ้าง โรคกระดูกคอนั้นก็จะมีชนิดที่หนึ่งก็คือกระดูกคองอกกดทับรากประสาท กระดูกคอแต่ละข้อนั้นมีรากประสาทงอกออกจากไขสันหลังเพื่อควบคุมการทำงานของไหล่แขนและมือ เมื่อกระดูกคอเสื่อมลงตามวัย ข้อต่อจะหลวมหรือไม่แข็งแรง จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการปวดคอเรื้อรัง ถึงแม้ว่าบางรายอาจจะไม่มีอาการปวดคอก็ตาม แต่ก็จะรู้สึกเมื่อยคอเป็นประจำ ต่อมานั้นจะทำให้ร่างกายมีการปรับสภาพโดยพยายามสร้างกระดูกใหม่ขึ้นมาทดแทนส่วนที่เสื่อมไป กระดูกที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้เรียกว่าหินปูนหรือกระดูกงอก ประกอบกับหมอนรองกระดูกที่เสื่อมและบางลงนั้น ทำให้ช่องว่างระหว่างข้อกระดูกคอแคบลง ในที่สุดไปกดทับเส้นประสาท และเกิดอาการปวดศีรษะ ปวดต้นคอและสะบัก บางครั้งรู้สึกเสียวหรือชา และมีเสียงกรอบแกรบเวลาที่หันคอ หากปล่อยไว้เรื้อรังจะมีอาการปวดร้าว เสียวหรือชาที่แขนและมือ อาการจะเป็นมากเวลาที่เงยหน้า อาจจะมีอาการฝ่อตัวของกล้ามเนื้อที่แขนและมือด้วย อีกประเภทหนึ่งก็คือ อาการที่กระดูกคอกดทับไขสันหลัง หินปูนที่เกาะตามกระดูกคอหรือกระดูกคอที่เสื่อมจะทรุดลงมากดทับไขสันหลังทำให้เกิดอาการปวดมึนศีรษะ แขนชา ปวดเมื่อย อ่อนแรง โดยเฉพาะหัวเข่าจะรู้สึกอ่อนแรง เวลายืนจะโคลงเคลง ก้าวขาไม่ค่อยออก ผิวหนังปวดแสบปวดร้อน อาจควบคุมปัสสาวะและอุจจาระไม่ได้ และสุดท้ายอาจเป็นอัมพาต อาการต่อไปก็คือ กระดูกคอกดทับหลอดเลือดแดง กระดูกคอนั้นมีรูให้เส้นประสาทและหลอดเลือดแดงสอดผ่าน เมื่อกระดูกคอและหมอนรองกระดูกเสื่อมลงจะทำให้รูนี้แคบลง หลอดเลือดแดงก็จะเป็นตะคริวหรือถูกกดทับ เลือดจึงไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้เกิดอาการปวดเวียนศีรษะ ปวดตุบๆที่ท้ายทอย สายตาพร่ามัว เห็นภาพซ้อน คลื่นไส้ อาเจียน หูอื้อ วูบล้มลงอย่างกระทันหัน แต่ไม่หมดสติ สามารถจะลุกขึ้นได้เองอย่างรวดเร็วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แขนขาอ่อนแรง แขนชาหยิบของแล้วร่วง เวลาเงยหน้าหรือหันคออย่างกระทันหันที่มีอาการแขนขาอ่อนแรง อาการต่อไปก็คือ กระดูกคอกดทับประสาทซิมพาเทติก ประสาทซิมพาเทติกควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ ความดันโลหิต การขยับตัวของกระเพาะอาหารและลำไส้ ตลอดจนกล้ามเนื้อเรียบในอวัยวะและต่อมขับหลั่งต่างๆในร่างกาย หากกระดูกคอหรือหมอนรองกระดูกคอเสื่อมและกดทับเส้นประสาท ก็จะเกิดอาการปวดศีรษะไมเกรน รู้สึกศีรษะหนักๆ ปวดท้ายทอย สายตาพร่า ปวดแน่นเบ้าตา ตาแห้ง เห็นแสงวับแวบ ใจสั่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แน่นหน้าอก ความดันโลหิตสูงขึ้น อาการสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ปวดคอเนื่องจากกล้ามเนื้อตึงตัว กล้ามเนื้อบริเวณคอนั้นมีโครงสร้างซับซ้อน และทอสารเกี่ยวพันกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเราอยู่ในท่าเดียวนานๆ เช่น ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่งดูทีวี เขียนหนังสือ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณคอก็จะตึงตัว ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีจนเกิดอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยต้นคอและไหล่ แล้วจะลามไปที่สะบักและก็แขนด้วย เมื่อกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นตึงเกร็งนานๆ ย่อมจะส่งผลกระทบต่อกระดูกคอ ทำให้กระดูกคอเคลื่อนและเกยทับกันได้เช่นกัน ส่วนการหนุนหมอนที่สูงเกินไปหรือผิดท่าจนทำให้เกิดอาการคอตกหมอนนั้น ก็เกิดจากการตึงตัวของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อคอเช่นกัน แต่ผู้ที่มีอาการคอตกหมอนเป็นประจำ แสดงว่ากระดูกคอนั้นเริ่มเสื่อมแล้ว ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากศูนย์กระดูกและข้อ